ตอนนี้แม่น้องซันนะคะ ก็จะอยู่ หลักหมุดหลักสุดท้ายนะคะ แนวเขตแดน ที่เห็นไกลๆนู่นนะคะ ก็จะเป็นแนวรั้วที่เราทำเสร็จมาแล้วค่ะ เราทำอ้อมมาจากฝั่งนู้นเลยนะคะ ความยาว สี่ร้อยกว่าเมตรค่ะสำหรับรั้วที่นี่นะคะ จุดที่ยากที่สุดจะอยู่ตรงนี้แล้วค่ะ การขุดหลุมแล้วก็ขนย้ายเสาขึ้นมา บนเนินตรงนี้ค่ะ นี่เครื่องค่ะ เครื่องก็จอดคนก็จอด
โอ้ไม่จอดไม่ไหวครับระเบิดภูเขาทั้งลูก
ไม่จอด ระเบิดภูเขา อันนี้เจาะไปแล้วเหลือ โกยดินขึ้นมา ลึกค่ะ ลึกสุดแขนเลย เอา ต่อค่ะต่อ
ลุก
<laughs> สภาพ
ลุกบ่ขึ้นครับ
ลูกบ่ขึ้น
ครับเดี๋ยวเอิ้นเอาเฮบเอาอย่างนั้นยกขึ้นอยู่ หนักแล้วเป็นอ้วนต้นแล้ว
นี่ค่ะหลุม
นั่งลงเสียง
แนวเขตแดนนะคะ ค่อนข้างที่จะซิกแซก
ถ่ายผมนะ
จะไม่ตรงมานะคะ มันก็จะ หักมุมนู้นมุมนี้ มองกลับไปนะคะ นู่น
นี่เป็นเสารั้วคาวบอยนะคะ ที่นำใส่ท้ายรถกระบะขึ้นมาค่ะ ความยาวของตัวเสารั้วขนาดสามช่องนี้นะคะ ก็จะยาวหนึ่งเมตรเจ็ดสิบเซนติเมตรค่ะ หน้ากว้างสิบห้าเซน น้ำหนักของตัวเสาแต่ละต้นนะคะ ก็จะหนักเฉลี่ยอยู่ต้นละเจ็ดสิบแปดกิโลกรัมค่ะ
เอาแถมสองเสาด้วยล่ะ
เออขอซะครับมือนี่
ขอจะสวบด้วยเนาะ
ขอขอจากมือซะ
เออ ไม่หนักแล้ว
พอยังขอเลิกแต่เว้นเดียว
ก่อน
บอกพัดลมเอาครับ
บ่ขอจะยัดอันนี้ก็พอมือเนี่ย
งัดงัดบ่แล้วทำได้ขอเนี่ย อีหลีครับ
บ่ต้องมึงบอกไปกูบ่ต้องเอารถมาเนาะแต่หัวล้อเนาะอุ้มลองว่ากูบ่หัวล้อดอกสาม
หัวล้อเจ้าอีละเจ้าอีละพังหัวล้อนะ
เ
ขึ้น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 ด่าเนาะขึ้นมานี่ทาสี
ดำขึ้นนี่
อืม ต้องทาสี
ไปอยู่ดอก
ใกล้ๆห้าไม่หัก หักล่มเลยนะ
เป็นบริยานเที่ยไม่หัก
ว่า
ยันเป็นหัว
เอายกขึ้นร้อยๆถ้วย
อย่าแต่หัวงู
ร้อยกัน
ยันแต่หัวงูแจก
จุ่มคืออย่างแล้ว
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ย
บ่ล้มบ่ล้ม
อ่า
รักเขาดีอยู่
เออ
อืม
นี่มองไป
ขัดจังซี่นี่ล้มแท้เพราะว่ายุ่งซี่มันล้มเด้
หน้างานที่นี่นะคะ โหดหินทรหดนะคะ พี่ช่างของเราถึงกับต้องโบกธงชัยนะคะ เมื่อมาถึงเส้นชัยตรงนี้ค่ะ รั้วความยาว สี่ร้อยสี่สิบ เมตรนะคะ ใช้เวลาในการทำ สิบสอง วันค่ะ ไม่มีวันหยุดแม้แต่ฝนจะตกเราก็ไม่หยุดนะคะ
ปักธงไว้ประหนึ่งว่ามาถึงยอดเขาเอเวอเรสต์เลยค่ะ
มาแล้ว มาหามหัวเจ้าเลย หามหัว
ในส่วนของราคาวัสดุทำรั้วคาวบอยนะคะ ตัวเสารั้วคาวบอยที่มี ขนาด สาม ช่องนะคะ ราคาต้นละ สองร้อยสี่สิบห้า บาทค่ะ ส่วนคานเสียบนะคะที่มีความยาว สองเมตรห้าสิบ นะคะ ราคาคานละ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทค่ะ ราคานี้ไม่รวมค่าขนส่งนะคะ
หัวมันเนี่ยมันหัวนี่แหละ
เพราะว่าทาง
มันหัว
ทีมงานนะคะ หรือว่าทางท่านเจ้าภาพนะคะ สั่งมาจากอำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรีค่ะสำหรับใครที่อยากจะทำรั้วคาวบอยแบบนี้นะคะ
มันหัวไรเลยนะ
แม่น้องซันก็ แนะนำมาเป็นแนวทางค่ะ สำหรับค่าวัสดุคร่าวๆนะคะ ในส่วนขั้นตอนการตั้งเสาของทีมงานแม่น้องซันนะคะ หน้างานที่นี่นะคะก็จะไกล พวกน้ำพวกหินทรายนะคะ ทางท่านเจ้าภาพก็บอกว่าไม่ต้องโบกปูนตีนเสาก็ได้ค่ะ เราก็จะโบกปูนตีนเสาเฉพาะช่วงที่เป็นทางน้ำไหลนะคะ หรือว่าจุดที่เสี่ยงจริงๆค่ะ อันนี้เราก็จะขุดหลุมนะคะ แล้วก็กลบดินได้เลยค่ะ สำหรับใครนะคะที่อยากจะทำรั้วคาวบอยแบบนี้นะคะ สามารถนำไปประยุกต์นะคะ แล้วก็เทปูนรัดตีนเสาได้ค่ะ ส่วนตัวคานเสียบตัวนี้นะคะ ก็จะใส่รถนะคะ ขับขึ้นไป เพื่อที่จะไปให้ใกล้ที่สุดค่ะ เพราะว่าแต่ละท่อนนะคะ ก็น้ำหนักนะคะ ประมาณ สี่สิบหก กิโลกรัมค่ะ
ขาดิตัก
ตั้งเสาเสร็จแล้วเก็บยาแนวด้านข้างให้เรียบร้อย ขั้นตอนต่อมาก็จะทาสีค่ะ ทาสีแล้วก็จะทาสีรองพื้นก่อนหนึ่งรอบนะคะ แล้วก็จะตามด้วยสีขาวควันบุหรี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอันจบงานนะคะ สำหรับงานทำรั้วคาวบอยที่อำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ